สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเซลอีสานทุกท่านครับพี่น้อง อี พี นี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พาน้องเฮา พา เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผู้รักในการเลี้ยงงัวนะครับผู้มักชมงัวงามครับพี่น้องมื้อนี้มาชมงัวหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับผมบาวาที่กะมาอยู่ที่มาโนดฟาร์มครับพี่น้อง
ครับ
อำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อี พี นี้บอกเลยว่าช่วงน้ำท่วมจังซี่นะครับผมไผหาเหือล่ำยาวๆครับพี่น้องพูดครับด้านหลังนะครับยาวอาดลาดครับพี่น้อง
ครับ อืม ใหญ่ยาว
หรือมักสไตล์แม่ลูกสวยๆยังอยู่ในกล่องตอนนี้พี่น้องนะครับสาวน้อยยืน เชิดงามๆนะครับติดตามใน อี พี นี้นะครับพี่น้องเดี๋ยวทักทายกับน้องเจ๋งเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับมาโนดฟาร์มนะครับกับอยู่บ้านซาบัวอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ
เบอร์โทรกับศูนย์ เก้า ห้า ห้า สี่ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่งครับผมเบอร์ไลน์กับเบอร์นี้นะครับ
ครับผมเบอร์เดียวกันเนาะ
Facebook แม่นครับ Facebook มาโนดฟาร์มบาร์มันภาษาไทยกับฝากติดตามนะครับผม
ครับ
กับผู้ใดบ่ท่านคลิปบางหันเนาะอีพีบางหันเดี๋ยวอีที่นี่กับเด็ดขึ้นกันครับใส่ร้อยหาสิบห้าบวกสุดโตครับผม
ครับ ครับผมเอาไผมัก
ครับ
อ่าร้อยหาสิบห้าบวกผมว่ามันน้องๆสร้างน้อยพุ่นละพี่น้องนะครับน้องๆสร้างน้อยพุ่นครับร้อยหกสิบเด้อพี่น้องแม่ทั้งหลังนะครับไผติดตามกันเดี๋ยวจะเบิ่งกันติดทองครับพี่น้องลูกเค
<laughs> ครับ ทอง
เอฟ สามหนึ่งอ่าตัวนั้นกับลูกอ่าของ
เค เอฟสามหนึ่งเอื้อนครับ
สามหนึ่งคือกันครับพี่น้องไผกำลังหาลูก
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง อี พี นี่อ่าบ่ผิดหวังแน่นอนครับพี่น้อง
ครับ
อี พี ที่แล้วว่าท่านเดี๋ยวไปเบิ่งกัน
ครับเอา
เดี๋ยวมาเบิ่งตัวแรกเอาตัวแรกครับ
เอาแม่ท้องแยกเพศก้อนก็ได้ครับ
เอาแม่ทองแยกเพศเนาะเอามาเบิ่งแม่ทองแยกเพศ
ครับ ครับ
ตัวนี้เป็นลูกกระทบนะพี่น้องแต่ว่า
ตัวนี้เป็นลูกกระทบครับ
อ่าอ่านะเพิ่นได้ทองแยกเพศนะครับอ่าแยกเพศจักเปอร์เซ็นต์ครับน้องเจ๋ง
ครับ อ่าเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับเค
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ทองที่เท่าไหร่ครับ
เอฟสามหนึ่งครับ ซองที่สามในทองครับ
ทองสามค่าทองเด้อครับพี่น้องแม่นี่ทองสามค่าทอง
ครับ ครับ
เอาส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบห้าบวกแน่นอนครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบวกแน่นอน
แน่นครับ
จักเดือนในทองเพิ่นครับ
สามเดือนครับ
สามเดือน
ครับ
พอได้ก็ครับนี่
อ่า เค เอฟ สามหนึ่งแยกเพศครับ
เค เอฟ สามหนึ่งแยกเพศ
ครับ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เด้อครับพี่น้องไผชอบลูก
ครับผม
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
กำลังหาแม่ทอง เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
เอามาเบิ่งแม่แรกก่อนครับพี่น้องโครงสร้างมาแล้วเพราะว่าโครงสร้างของแม่นี่คือหนาแล้วก็ลึกเนาะครับน้องเจ๋งเนาะ
ครับ ครับยังขาดความสมบูรณ์นิดนึงครับ
เอาได้หนาได้ลึกครับพี่น้องแม่นี่
ครับ
เอาเป็น
หน้าสวยครับเขางาม
โอ้งามครับพี่น้องสไตล์ลูกกระทบผมบอกเลยว่าบวกกับ
อยากให้เห็นตอนเพื่อนอ้วนครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้องว่าผิดหวังแม่นี่
ครับ
ไผกำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับตัวนี้ติดทองแล้วเด้อครับพี่น้อง
ครับ
หลายไปไหนครับน้องเจ๋งเปิดไว้
อ่าเจ็ดหมื่นเก้าต่อรองหลายๆครับ
เจ็ดหมื่นกับอีกเก้าพันบาทต่อรองได้อีกหลายครับพี่น้องต่อรองได้อีกหลาย
ครับ
เอาเจ็ดสิบเก้า
ครับ
ทองเรียบร้อยเลยเด้อครับพี่น้องเค
ได้ท้องแยกเพศครับ
เอฟ สามหนึ่ง แยกเพศ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
เบิ้งพี่น้องหาง
ครับ
หางจนลากดินพี่น้องนะครับผม
อยากให้เห็นตอนเพื่อนอ้วนครับ
หางลามลึก แต่จุดเด่นแม่นี่ผมบอกเลยว่าเป็นงัวที่มีความลึกของลำโตพี่น้องไว้เบิ้งนะครับลึกลำโตเบิ้งจังใดจากเส้นหลังลงท้องครับพี่น้อง
ครับ ครับ
จากท้องลงพื้นพื้นที่ฟังใดมีหลายนะครับขันฟังบนมีหลายก็เรียกว่างัวลึกอ่าแต่ว่าขันฟังล่างจากท้องลงพื้นนี่ว่างๆหลายๆนี่เขาเรียกว่างัวลอยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
อันนี้งัวลึกเด้อครับพี่น้องเจ็ดสิบเก้านะครับแต่กี้ซื้อขายกันผมว่าแม่นี่เก้าสิบ
ครับ แม่นครับบ่หลุดครับ
บ่หลุดแน่นอนครับพี่น้อง เพราะว่าเป็นงัวที่ติดท้องแล้ว
ครับ
นะครับติดท้องเรียบร้อยใครสนใจงบประมาณบ่หลายค่ะเจ็ดกว่ามาต่อรองเอาน้องเก่งว่าราคานี่ห้องไว้มาต่อเอาครับพี่น้อง
ครับ ต่อเอาครับ
สนใจก็ทักทายมาได้แม่ที่แรกครับพี่น้องมาเอางัวทองไปเลี้ยงก็ต้องใส่นี่ครับ
ครับ หลังนี่เป็นห้อยฝนนะครับ นี่บ่แม่นหยังนะครับนี่
ครับพี่น้อง ตำหนิมันมีจังมองเนาะ
ประกันตำหนิครับผมประกันท้อง
อ่าประกันตำหนิมันมีจังมองเด้อครับพี่น้องให้เบิ้งรอบๆตัว
ครับ
ตัวแรกให้เบิ้งชัดๆนะครับสำหรับ
ครับ
เอฟ ซี ผู้หาใส่ใหญ่ๆ
ครับ
สมัยเด็กกี่งัวเฟรมนี่นี่ผมว่าให้ลูกนี่โดยเฉพาะบวกกับสามหนึ่งนี่ผมว่ามันคักแล้ว
ครับ ได้ดูเขาไปอีกครับ
นะครับคักแล้ว นะครับเอาตัวต่อไป
ครับผม
เอาตัวใดครับน้องเก่ง
เอาแม่ลูกเลยก็ได้ครับ
เอาแม่ลูกเนาะเมื่อกี้เป็นกระทบหลายท่านยังว่าเห็นภาพว่าลูกกระทบ
ครับ ครับ
มันให้ลูกจังใดนะครับอ่าส่งออกกระทบไปหูเพียงปากนี่ครับสาวหน่อยอยู่น้ำแม่อ่าเห็นเป็นผลผลิตออกมาแล้วนะครับแต่อาจจะว่าเป็นลูกของสามหนึ่งแต่ว่าเรื่องการให้ลูกของลูกกระทบหลายท่านยังมีความ
ครับ ครับ
ขอคำถามนะครับว่าเอ้ยงัวหัวหูหลายๆจังสี่ลูกให้ลูกออกมามันจะเป็นเฟรมใด นี่ครับแม่นี่ใหญ่ด้วยครับพี่น้องร้อยห้าสิบห้ากันเนาะ
ครับใหญ่ครับ ร้อยห้าสิบห้าบวกคือกันครับ
นอกดีครับพี่น้องแม่นี่นะครับถือว่าเป็นงัวที่อ่านอกดีนะครับแม่นี่
นอกดีสีดี หนาครับ
ลูกตัวไหนครับอยู่น้ำแม่เพิ่นนี่
อ่าเป็นลูกไม่ขึ้นได้สามเดือนครับ
อ่าลูกไม่ขึ้นสามเดือนเนาะ
หนาหนาเลยครับ
ครับพี่น้องไม่ขึ้น เอช เค สี่ศูนย์เก้า
ครับ
เป็นพอพันธุ์ของวิไลฟาร์มด้วยครับพี่น้อง
ครับ
อ่าเจ้าไมเคิล เอช เค สี่ศูนย์เก้า ครับพี่น้อง
ครับ
คู่แม่ลูกนี่แหละครับการผลงาน ให้ลูก โบดดี
บวชเต็มครับ
นะครับ เบิ้งตะหนอกแม่กับลูกเทียบกันพี่น้อง
ครับ
เบิ้งเหลี่ยมโตเดี๋ยวหมุนลงทางถ่ายจักหน่อย
เดี๋ยวจังหน่อยยืนงามๆลูก
ถ่ายสวยนะครับ
หนาครับ
ชีดลางดีหนาลึกทั้งแม่ทั้งลูกด้วยพี่น้องอันนี้คือผลงานหลายท่านว่าแม่ที่แรกมันทองขันลูกออกมานะครับผม
แม่นะครับเนื้อหนังดี
เอช เค สี่ศูนย์เก้าก็ถือว่าอีกหนึ่งตัวให้ลูกเด็ด
ครับ
สามหนึ่งยี่ทองแม่แรกก็ถือว่าให้ลูกเด็ดคือกัน
ครับเด็ดครับ
เพราะว่าเข้าเลือกแม่ที่มีความลึก อ่านอกต่างๆปันงัวผูเบิ่งแม่เพิ่นครับ
นี่ครับ แม่เพิ่น
นี่ครับ
ผลงานกันหนาหนาๆลึกๆนี่แหละครับ
โอ้ย มักแม่ลูกแล้วครับพี่น้องบาดนี้คุ้มครับพี่น้องได้ทั้งแม่ทั้งลูก
ครับ
ลูกตัวเมียสวยๆครับพี่น้อง หลายไปได้ครับน้องเก๋งมองเปิดไปคู่นี้
อ่ามองเปิดแปดหมื่นเก้าต่อรองได้ครับ
ไม่แม่นมาน้องเก๋งแปดหมื่นเก้าพันครับพี่น้อง
เอาซ้ำนี่พ่อครับ
เอาผู้งบประมาณถึงโทษเลยนะครับพี่น้องผมว่าสายตาของคนไทยผมว่าผมก็ว่าผมเบิ้งบ่
ครับ ครับ
ผมมีผิดหวังแหละพี่น้องสำหรับผู้หาแม่ลูก
แม่เพื่อนใกล้ได้ผสมแล้วเด้อครับ
โอ้ครับพี่น้อง เอาย้ำเลยค่ายลมนะครับเปิดไว้ที่
แปดหมื่นเก้าพันบาทต่อรองได้ครับ
แปดหมื่นเก้าพัน บาทได้ลูก เอช เค สี่ศูนย์เก้า
ครับ
นะครับงัวพอพัน นะครับเจ้า เอช เค สี่ศูนย์เก้า ก็เป็นพอพันธุ์ของวิไลฟาร์มนะครับใหญ่หนาลึกครับพี่น้องบวกกับแม่เพิ่นเบิ้งครับพี่น้องเป็นงัวฟิล์มใหญ่เด้อพี่น้องแม่เพิ่นเบิ้งทางท้าย
เลหน้าหนาเลยครับ ครับ
ท้าย นะครับติดโบสโครงสร้างใหญ่เบิ้งคอกระดูกแข้งขาดี
หนอกดีครับ
ครับผม ราคานี่เอายางเกือบขาดในตลาดพระบ่พอเด้อครับพี่น้อง
อันนี้คัดมาให้แล้วครับ
อ่าใหญ่ๆแบบนี้คุ้มๆแบบนี้แม่ร้อยห้าสิบห้า เอาโทรหาน้องเจงเบอร์ได้ก็ครับ
ศูนย์เก้าห้าห้าสี่แปดห้าแปดเจ็ดหนึ่งครับผม
ครับผมเอา
ครับ
ผู้ เอฟ ซี ทางเมืองนอกก็ติดตามทาง Facebook เพิ่นเด้อครับพี่น้องอ่ามาโนดอ่านะครับ
ครับ
มา
มาโนฟาร์มบามันภาษาไทยครับ
มาโนดฟาร์มบรามันครับพี่น้องเอา
การเน้นชมตัวจริงนาคอคือเก่าครับ
นะครับ สไตล์ลูกกระทบครับพี่น้อง
ครับผม
งัวต่างต้นผมบอกเลยว่าบรามันก็เริ่มต้นมาจากแม่ที่มีเลือดฮินดูบราซิลนี่แหละพี่น้องนะครับจึงปรับมาให้หูสั่นเอา
ครับ
ตัวต่อไปครับพี่น้องนะครับข้างไว้
ยัง
เอามาเอาเหื่อซวงไป ขี้น้ำแกงครับพี่น้อง เง่าครับพี่น้องแม่นี่แต่ทายงัวมากกับแม่นี่แหละผมก็ว่ามันเง่าคัก
ตัวนี้ ถึงยาวทั้งใหญ่ครับตัวนี้ครับ
ทั้งยาวทั้งใหญ่ครับพี่น้องนี่นะครับ เง่าใหญ่ สไตล์นะครับ ผู้มักงัวใหญ่เบิ้งคลิปนี้แล้วบ่ผิดหวังแน่นอนพี่น้อง
เคฟ มันอาจสิบ่ขึ้นกล้องนะครับ
เอาเตรียมโทรศัพท์กดเด้อครับพี่น้องเตรียมโทรศัพท์กดไผก็อยากได้เบิ้งคลิปแล้วโทรศัพท์บ่ท่านเด้อแม่นี่ผมบอกเลยว่าพันธุกรรมของเพิ่นเป็นลูกสาวตัวใดก็ครับ
ครับ เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับผม
ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่งซึ่งเป็นพอพันธุ์ที่บาวาที่กับโบเมนเชียได้ครับพี่น้องเพราะว่าผมกับไปทายงัวเราเห็นผลงานของเขาผลงานของเขานี่มันสีเฮ็ดให้เฮานะครับผมเรียนรู้นะครับว่าเพิ่นใส่พอนี่ใส่สามหนึ่งกับแม่แบบนี้แบบนี้บ่ว่าสิใส่แม่หน่อยแม่ใหญ่ถือว่ามาดีเบิดครับพี่น้องสำหรับผู้กบบ้านบ่หลายก็จับต้องได้ในพอพันธุ์เกรดนี้เราให้ลูกเด็ดขนาดนี้ครับพี่น้องเป็นลูกสาว
ครับ ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
ท้องกับ
ท้องกับออฟฟอร์ดแยกเพศครับผม
ออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่แยกเพศ
ครับ
กี่เดือนนะครับ
สามเดือนครับผม
สามเดือนออกฟอร์ดนี่คือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ท้องแล้วสามเดือน ลูกแรกคือลูกได้ค่าท้องบัดนี้
เป็นสาวท้องแรกครับ
เป็นแม่สาวท้องแรกด้วยครับพี่น้อง
ครับ
ย้ำอีกรอบนึงแม่สาว ท้องแรก
ครับ
พี่น้องเบิ้งนะครับ
ไอ้เบิ้งในกล่องมันอาจสิบ่ขึ้นกล้องแต่ว่าตัวจริงส่วนสูงร้อยหกสิบวัตต์แล้วนะครับ
หนึ่งร้อยหกสิบวัดแล้วครับพี่น้องบ่มีจกตาด้วยครับพี่น้องหนึ่งร้อยหกสิบวัดเรียบร้อยให้น้องเจ๊งไปยืนเทียบครับพี่น้องเบิ้ง
แม่นครับ ครับ
เอาลิฟครับพี่น้อง
รีบครับ
เหลียวมาเห็นหรอครับนั่นนะครับเบิ้งเจ้าของเพิ่นรวดนั่น
นี่ครับ
บ่แม่นเบิ้งกล้องเลยพี่น้องว่าเอางัวคือบ่ไงเอาเทียบกับเจ้าของพี่น้องท่วมหัวเลย
นี่ครับ ถั่วหัวครับร้อยหกสิบครับ
ร้อยหกสิบ เอาสาธยายมาหลายฟังราคาในบาทที่นี่
ตัวนี้เอา
หลายไปไหนครับ
แสนหนึ่งหมื่นห้าพันพอครับ
แสนหนึ่งหมื่นกับอีกห้าพัน
ครับ
สมัยตะกี้ขันถามบาวาที่ว่าตะกี้โตซ้ำนี่มันขายหลายไปไหนคือบาวาที่ผมว่าสองแสนบ่อยู่เด้อพี่น้อง
ผมเคยขายสองแสนหาครับ
สองแสนบ่อยู่ครับพี่น้องงัวใหญ่ปานนี้ผมบอกเลยถ้าไทยติดตามลูกข้าวเหนียวอีสานหรอกกะเบิ่งงัวมาโดยตลอดสองปีย้อนหลังไปครับพี่น้องสองแสนบ่อยู่แม่นี่
แน่นครับ ครับ ครับ
แล้วก็ท้องออกฟอร์ดงัวนอกครับเจ้าออกฟอร์ดโลโจหกศูนย์สี่พันธุกรรมสโมกกิงกันหนึ่งศูนย์เก้าทับเจ็ดซึ่งเป็นพอพันธุ์น้ำเขานะครับที่โชคในฟาร์มน้ำเขามา
ครับ ครับ ครับ
เป็นพอพันธุ์ราคาหกล้านกว่าบาทด้วยครับพี่น้อง นี่ครับ
แต่ว่าเงินแสนคืองัวบ่คือบ่งามแท้ในกล่องผมอยากให้มาเบิ่งตัวจริงเราถือเงินมานำครับตัวนี้
นี่ครับ คลิปที่แล้วผู้บ่ได้มาบ่หน้าคอกเพิ่นก็อยากประทัดมันก็ปิดกันละนาวเลยครับพี่น้องตัวนี้คันไผมักไงยาวลึกนิยามคำนี้ว่าว่าที่บ่ได้เว้าโพดครับพี่น้อง
ครับ แม่นครับ ครับ มาเบิ่งตัวจริงครับ
งามของเพิ่นอีหลี ที่สำคัญทองแล้ว
ครับ
นะครับหญ้าหลายๆมาเอาไปกินหญ้าครับพี่น้องงัวใหญ่ปานนี้ราคานี่ หาบ่พอเด้อพี่น้องนะครับผมก็สิย้ำอีกรอบนึงนะครับยางจนเกือบขาดบ่พอแน่นอนครับพี่น้องงามปานนี้ ราคานี่งบประมาณถึงจับต้องได้
ครับ
ฝ้าวโทรมาเลยครับพี่น้องโอ้งามงามงามครับพี่น้องแม่นี่
ใหญ่ยาวครับ
โหดแล้วสามหนึ่งท้องกับออกฟอร์ดโลโจ้
แยกเพศครับ
หนึ่งแสน
หนึ่งหมื่นห้าพันต่อรองได้ครับ
หนึ่งหมื่นห้าพันราคาเปิดไว้เว้ากันต่อกันครับพี่น้องเอาตัวสุดท้ายตัวนี้
ครับ
ตี เอฟ แล้วเนาะ
ตัวนี้ ตี เอฟ เป็น เอฟ หนึ่งพร้อมใบครับ
เอาไผมักแม่ใหญ่ๆบ่อยาก ตี เอฟ แบบสะอาดกับแม่เมื่อกี้แต่คัน
ครับ แต่ว่าตัวนี้กับใบหลอดครบนะครับ เอฟ หนึ่ง เอ้ย
เอา
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค สามหนึ่งใบหลอดครบเนาะใครอยากเอาไปตีก็เอามาสตาร์ทได้เป็นแม่บล็อกแม่ตั้งต้นแม่ต้นน้ำตัวต่อไปเอาแบบมีใบ
ครับ ครับ ครับ
เอฟ แล้ว
ครับ เอฟหนึ่งครับ
ตัวนี้ก็ลูกสามหนึ่งเนาะ
ลูกสามหนึ่งครับผม
อันนี้ก็ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง แต่ตัวนี้ได้สีเข้มก็ตัวเมื่อกี้
แมนครับได้สีเข้มครับ
เอาเฟรมกับสูสีกันเนาะ
ร้อยห้าสิบห้าครับตัวนี้
ตัวนี้ร้อยห้าสิบห้าตัวนั้นร้อยห้าสิบห้ากันหาเส้นครับพี่น้อง
ครับ
หนาลึกคือกันแต่ตัวนี้จะได้โบดจัดกว่าตัวเมื่อกี้
แมนได้โบดเข้ม
นะครับสำหรับผู้มักโบดจัด
ครับ
เป็นงวดทองสาวทองแรกเนาะ
แมนครับสาวทองแรก
ทองก็พอได้อยู่ครับ
ทองกับซี ที แจ็คตองหนึ่งทับห้าครับ
ซี ที แจ็คตองหนึ่งทับห้า
ครับห้าเดือนครับผม
นะครับเป็นงวดนอกเด้อพี่น้องเจ้า ซี ที เจ้าแจ็คตองหนึ่งทับห้า
ครับ
นำเชื่อร่วมเพศเนาะ
ร่วมเพศครับผม
ร่วมเพศครับพี่น้อง เอา ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง ทองกับแจ็คตองหนึ่งทับห้าแจ็คตองหนึ่งทับห้าเป็นลูกไส้ของ เอช จี ตองหนึ่งบวกกับแม่อันดับหนึ่งของโลกยังเล่แปดทับเก้าครับพี่น้อง
ครับ
ก็ถือว่าเป็น พันธุกรรมระดับโลกอีกหนึ่งพ่อพันธุ์ที่อยู่ในท้องแม่นี่ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
ไผอยากได้ลูกง้วนอกนะครับสามหนึ่งกับง้วนอกนะพี่น้องหลายท่านว่าสามหนึ่งมาจากไสสามหนึ่งมาจากฟาร์ม
ครับ
เอช เค เออมาจากฟาร์ม เค เอฟ ครับพี่น้องมาจากฟาร์ม เค เอฟ
น้ำเข่าครับ
เป็นง้วนำเข่ามาจากอเมริกาซึ่งเจ้า เค สามหนึ่ง สมัยเป็นหนุ่มประกวดอยู่อเมริกากติดถ้วยรางวัลมาด้วยครับพี่น้องนะครับดีกีก็ดีเพิ่นจังเอามาลีดน้ำเชื่ออยู่ไทย
ใจ ใจลูกนิ่งน้ำครับ เพราะว่าเพิ่นใจลูกนิ่ง
นะครับ โอ้ งามครับพี่น้อง ตัวนี้เอาราคาเนี่ยครับบัดที่นี่
คลิปนี้เอา
มักเข้มๆแม่นี่
แสนกับอีกห้าพันพ่อครับ
หนึ่งแสนครับอีกห้าพันพ่อน้องเจ๋งว่า
ต่อรองได้อีกครับ
หนึ่งแสนครับอีกห้าพันพ่อนะครับแต่ตอนนี้พ่อได้พ่อได้พี่น้องผู้คนโทรมาให้ต่อก่อนนะครับอย่าฝ่าซื้อเลยเด้นะครับการซื้อขายให้พูดให้คุยกันมันจึงมีแนวบอกกันครับพี่น้อง
ครับ
แต่กันไผว่าราคานี่ข่อยหามาหลายแล้วงามปานนี้บ่มีดอกราคานี่ก็ปิดเลยครับพี่น้องบ่ต้องต่อก็ได้ครับพี่น้องเพื่อเพื่อน้องเพิ่นว่าร่วมส่งให้พร้อมขันไผพูดคุยกันได้ง่ายครับพี่น้องสำหรับผู้สนใจอยากได้ของดีง่วงงามจากมาโนดฟาร์มโทรมาเลยครับพี่น้องมาชมตัวจริงได้บ้านได้ก็ครับ
ครับ แม่นครับ ครับ ครับ บ้านสาบัวอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมเอาย้ำเบอร์โทรอีกรอบนึงนะครับ
ศูนย์เก้าห้า ห้าสี่แปด ห้าแปดเจ็ดหนึ่งครับ
add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ไล่เบอร์นี้ครับผม
เอา add ไลน์เบอร์นี้ครับพี่น้อง
ครับ
Facebook ซื้อว่า
มาโนดฟาร์มบามันภาษาไทยครับ
ครับผมเอาหรือมักแม่ลูกสวยๆสาวน้อยลูกเอช
ครับ
เค สี่ศูนย์เก้า กับแม่ใส่ใหญ่ใส่บิ๊กแบบนี้กะราคากะหลักแปดเนาะ
แม่นครับแปดหมื่นเก้าครับ
แปดหมื่นเก้าครับพี่น้องแต่กี่แม่นี่กับลูกนี่ผมว่าแสนสองบ่อยู่เด้อพี่น้องถ้าไผเบิ้งคลิปย้อนหลังไปเปิดเมื่อสองปีที่แล้วก็ได้คันฟิล์มนี่ผมบอกว่าแสนสองบ่อยู่ครับพี่น้อง
ครับ ครับ
เอาช่วงนี้งัวราคาจับต้องได้ผู้ใดมีงบประมาณกำลังหาเก็บกำลังเริ่มอยากเฮ็ดฟาร์มอยากสร้างอาชีพเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็ได้อยู่นี่น้องมาโนดเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเลยเนาะ
ครับ เฮ็ดเป็นอาชีพหลักเลยครับผม
เอานะครับเลี้ยงงัวเป็นอาชีพหลัก
ครับ ครับ
นะครับเบิ้งเพิ่นผู้สอผู้ใสบ่แหล่บ่ดำเด้อพี่น้อง
ครับ <chuckles>
ผู้ใดเลี้ยงงัวว่าแหล่ว่าดำว่าเมื่อยนี่ต้องปรับการดูแลการเลี้ยงของเจ้าของได้แล้วครับพี่น้อง
ครับ ครับ เลี้ยงวัว
ว่าเจ้าของเรียกถือวิธีบ่
แม่นครับ
นะครับผมอยู่อเมริกาก็เจ้าเลี้ยงนี่อ่าเป็นหลายร้อยตัวก็เจ้าก็อยู่ได้ใส่คนเพียง
ครับ
สองสาม คนฉะนั้นก็พยายามปรับแล้วก็เรียนรู้วิธีการเลี้ยงงัวหลายท่านว่าเลี้ยงงัวมันเมื่อย
ครับ
นะครับผมมันอยู่ที่การเลี้ยงของเฮามากกว่าครับเฮาไปศึกษามาหญ้าบ่มีเฮาก็ปลูกไว้ที่หน้าเฮาก็อาจจะแบ่งมาปลูกหญ้าจักหน้อยอย่าปลูกแต่ข้าวขายข้าวบ่ได้กำไรหลายส่ำขายงัวนะครับแล้วก็ซื้องัวมานะครับหลายท่านว่ามันคือน่านได้กำไรแท้บางตัวก็ต้องใส่เวลาเนาะกว่าสิออกลูกออกเต้าบางตัวก็จนใหญ่นะครับเฮาอาจจะซื้อเฮามันขอดมาบางเทีเฮาก็จังน้อยๆจังซี่ก็พูดละยานมมันแถขายก็จังขายออกครับพี่น้องแม่ติดทองก็จะขายก็จังขายออกนะครับขายงัวทองขายงัวสาวหน่อยใหญ่ขึ้นไหมก็ถือว่าเป็นราคานะครับอันนี้เฮาเว้าเรื่องงัวต้นน้ำนะพี่น้อง
ครับแม่นครับ ครับ ครับผม
ไผขุนเนื้ออีกแบบนึงเนาะน้องเจ๋งเนาะ
แม่นครับก็อีกแบบหนึ่งครับ
กันไผขุนงัวเนื้อก็อีกแบบนึงเฮาเว้าเรื่องของเป็นกิโล
ครับ แม่นครับ
นะครับผมเอาสำหรับมื้อนี้ชอบพันธุกรรมดีๆนะครับวัวต้นน้ำจากมาโนดฟาร์มมาแต่ละ
ครับ
อี พี ว่าผิดหวังครับพี่น้องอี
ครับผม
พี นี้นะครับมาเอาเงือใหญ่ไปเลี้ยงครับเค
ใหญ่ๆคือเก่าครับ
เอฟ สามสิบเอ็ด ให้เห็นเต็มตาแล้วเปรียบเทียบกันมักสีเข้มนะครับหรือมักแม่เง่าใหญ่ก็ต้องแม่นี่ท้องเด็ดๆทั้งคู่ครับในท้องบ่ว่าจะเลือกแม่นั้นหรือแม่นี่
ครับ ครับ ครับ
คุณภาพบ่ต่างกันครับพี่น้องราคาก็เฉียดกันนิดเดียว
ครับ
นะครับสำหรับจากลาไปที่ของคุณน้องเจ๋งไรครับผมอย่าลืมฝาก
ครับ ครับผม
กดไลค์กดแชร์ลูกคนเนียสายอีสานนะครับผมสวัสดีคร
ครับผม ครับสวัสดีคัรับ
บ